โอ้โหติดครับติดครับ ติดครับ ใหญ่ด้วย อู้ มีตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวนะครับ แป๊บนึง เดี๋ยวผมดูคันนี้ก่อนแต่คันใกล้ๆนี่ ติดแล้วครับ อ่าสวัสดีครับ อ่าเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาปักเบ็ดในน้ำเมยตอนกลางวันดูนะครับ เดี๋ยวเรามา เรามาดูกันครับว่าตอนกลางวันเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับวิธีปักนะครับก็ นี่ครับข้างหลังนะครับก็คือ ผมจะใช้เบ็ดแบบนี้นะครับ เบ็ดนี่ มีแต่สายนะครับ แล้วก็ตรงปลายเป็น ไม้ไผ่ครับสายนี้ผมใช้ความยาวประมาณ วาครึ่งครับ ตรงปลายเป็นแบบนี้ครับมัดติดไว้เอาไว้มัดติดกับต้นไม้ครับ เหยื่อที่ใช้นะครับผมจะใช้เหยื่อ ไส้เดือนครับ ก็คือเกี่ยว ให้เต็มตัวเบ็ดอันนี้ตัวเบ็ดนะครับ ตัวเบ็ดที่เห็นนี่คือปกติมันไม่ใช่เป็นแบบนี้นะครับแต่ผมบีบให้ ปากมันแคบลงเพื่อเผื่อปลากระทิงครับ แต่ก็เป็นเบ็ดตัวใหญ่ที่ปลาใหญ่ก็น่าจะไหวอยู่ครับ เกี่ยวก็เกี่ยวเข้าไปเต็มตะขอเลยนะครับ เดี๋ยววิธีปักเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าผมจะปักยังไงนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเช้านี้มันจะมีลุ้นหรือเปล่านะครับ ครับ ใส่เต็มตะขอแบบนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าผมจะปักยังไงนะครับ สำหรับวิธีปักนะครับผมจะปักตรงนี้ครับทำเลนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ เราก็เอา มัดนี่ครับมัดก็คือแค่ คล้องไปสอดไปรอบเดียว แล้วก็หลุดคือจบครับแค่นี้ยังไงก็ไม่หลุดครับ ยังยังไงก็ไม่หลุดแล้วครับ แล้วก็เนื่องจากว่า น้ำมันไหลนะครับผมก็จะหักกิ่งไม้มาหนึ่งกิ่งนะครับ แล้วก็เอา ปลายเบ็ดเหลือไว้สักประมาณ ฟุตหนึ่งไม่เกินไม่เกินฟุตหนึ่งครับ มัด ติดกับไม้ไว้ นี่แบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็เอาไม้เนี่ย ปักลงไปในดินเลยครับ ดำจะปักด้วยเหรอ นี่ครับ แบบนี้นี่เหยื่อมันจะอยู่ข้างใต้ครับ ปลามันก็จะมาเจอครับต่อให้น้ำไหลก็เหยื่อมันก็ยังอยู่ข้างใต้น้ำอยู่ครับ แต่ตอนนี้วันนี้คือค่อนข้างที่จะ เสี่ยงที่จะไม่ได้ปลาครับเพราะว่าน้ำมันลงครับ ถ้าน้ำลงแบบนี้นี่มีโอกาสที่เบ็ดเราจะ อยู่เหนือน้ำครับตอนเรามายาม แต่ถ้าน้ำขึ้นนี่จะเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยครับโอเคครับนี่ครับคือวิธีปัก ผมใช้วิธีปักแบบนี้ในทุกๆครั้งนะครับที่ปักบริเวณที่เป็นน้ำไหลครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะไปปักคันที่เหลือให้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากนั้นเรามายามพร้อมกันครับ ปักเบ็ดตอนกลางวันครับ แต่น้ำลงนะครับค่อนข้างที่จะเสี่ยงที่จะไม่ได้ปลาครับ สายไปไกลเลยครับ อ่า ปลากระทิงครับ อ่าปลาเบ็ดกลางวันนี่ น่าจะได้แต่ปลากระทิงครับ ก็ถือว่าโอเคกับตัวที่หนึ่งครับปลากระทิงครับปลากระทิง มีลุ้นอยู่ครับมีลุ้นอยู่ แต่ผมปักไปแค่ ไม่ถึงสิบคันนะครับ เพราะว่ามัน ทำสถานที่ยากครับ ผมว่าผมจะปักเยอะๆดี ครับตัวแรกครับตัวแรก อ๋อคันนี้ได้ครับ <laughs> อ่า ตะพากส้มสารวินครับ โอ้ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ได้สองตัวละได้สองตัวละ ตะพากส้มสารวินครับ อ่ะติดครับติดติดติด ปลาอะไรไม่รู้อ่ะ โอ้โอ้ปลากระทิงครับ ตัวใหญ่พอสมควรครับตัวนี้ ถือว่าใหญ่อยู่ครับ ปลากระทิงครับปลากระทิง โอ้ใช้ได้เลย คันนี้ไปไกลอยู่ครับ โอ้โหติดครับติดครับ ติดครับ ใหญ่ด้วย โอ้ปลาดุกครับ โอ้โห ได้ปลาดุกอีกแล้วครับ แม่น้ำเมยนี่ปลาดุกก็ค่อนข้างเยอะนะครับ โอ้คือสลึกเลย โคตรเจ๋งเลยครับ ได้ปลาดุกอีกแล้วครับ โอ้ กลืนลึกเลยครับ กลืนลึกมากอ่ะ ปื๊ดปักกลางวันก็แจ่มเลยนะครับเนี่ย ช่วงนี้น้ำขึ้นใหม่ครับ หญ้าข้างใต้มันยังไม่เน่าครับแต่ก็ถือว่าโอ้โห แล้วไม่ได้เอาอะไรใส่ปลามาด้วยแขวนเอา ปลาดุกนี่แขวนเอาได้ไหมเนี่ย แขวนก็แขวนครับ <laughs> เป็นเป็นดุกรัสเซียนะครับเนี่ยลายหินอ่อน โอ้ปักกลางวันก็เจ๋งเหมือนกันครับ ตอนนี้น้ำแห้งจน อ่าแทบจะอ่ะได้ครับ เป็นปลากั้งครับ กั้งตัวเล็กมากเลยน้ำแห้งน้ำลงเร็วมากครับตอนนี้ จุดที่ผมปักนี่แทบจะไม่มีน้ำละ ปลากั้งไม่เอานะครับ แต่จริงเอาไปทำเป็นเหยื่อนี่ work มากเลยครับ เนื่องจากปลามันกินดีครับผมก็เลยใส่สองคัน อยู่คู่กัน โอ้ได้ครับได้ครับ กินดีจริงๆนะครับ ได้ปลากระทิงแล้วครับ โอ้โห ปลากลางวันนี่โอ้แจ่มเหมือนกันเลยนะครับเนี่ย โอ้ มีตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวนะครับ แป๊บนึง เดี๋ยวผมดูคันนี้ก่อนไอ้คันใกล้ๆนี่ ติดแล้วครับ คันนี้ไม่ติดครับ เดี๋ยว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  อีกคันนึงครับอีกคันนึง อีกคันนึงติดครับ คันนู้นติดนะครับ ดิ้นเลยครับเมื่อกี้ เดี๋ยวไปดูก่อน นี่ครับ สาย ปลาไปอยู่นู่นครับปลายนู่นครับ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ โอ้ปลากดครับ โอ้ โอ้ปลากลางวัน ก็ยังได้ปลากด โอ้โห นี่ครับ ทั้งปลากดทั้งปลาดุกเลยครับ นี่ปักกลางวันนะครับเนี่ย โอ้ได้ปลากดมาหนึ่งตัวครับ สุดยอดเลยครับ กลางวันก็ไม่ธรรมดาจริงนะครับเนี่ย โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอเคครับอ่าเดี๋ยวต่อไปนี่เป็นสองคันสุดท้ายแล้วนะครับจะได้ไม่ได้ก็ เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันครับก็ถือว่าได้เยอะอยู่ครับสองคันสุดท้ายมาลุ้นเลยครับ วางก่อน เฮ้ยทำไมมันไปไกลวะ ไม่ติดครับ คันสุดท้ายครับต่อไป ถ้าไม่ได้ก็คือ จบแล้วครับ โอ้ <laughs> คันสุดท้ายได้ครับ อ่า อ่า ไปแล้วครับ <laughs> คันสุดท้ายเราไปแล้วครับ เมื่อกี้คิดว่าได้แล้วหลุดไปแล้วครับปลาขยงใบข้าวครับโอ้ตัวสวยด้วย เสียดายเลย โอเคครับ ถือว่า สนุกอยู่ครับรอบนี้ <laughs> อ่าเอาละครับ สำหรับวันนี้นะครับปักเบ็ดตอนกลางวันในแม่น้ำเมยนะครับ ได้ปลาไปหกตัวครับ ปลาดุกกับปลากดยังมาติดนะครับดูแล้วก็มีปลากระทิงสามตัวปลาดุกหนึ่งตัวปลากดหนึ่งตัวแล้วก็ ปลาตะพากส้มหนึ่งตัวครับ ถือว่าเจ๋งมากเลยครับปักเบ็ดตอนกลางวันครับนี่ตอนกลางวัน มีหลุดไปหลายตัวเหมือนกันครับแต่ว่าผมถ่ายจริงๆก็แค่ตัวสุดท้ายตัวเดียว อ่าแล้วก็อาจจะมีคนสังเกตเห็นนะครับ ว่าตอนแรกผมใส่รองเท้าบูทแล้วตอนนี้ทำไมผมถึงใส่รองเท้าผ้าใบนะครับ คือตอนที่ผมใส่เบ็ดเป็นรองเท้าบูทนี่คือ น้ำมันเข้าครับผมก็เลยเปลี่ยนเป็นรองเท้าผ้าใบแทนครับ ไปครับงั้นคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับครับผมสวัสดีครับ